สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SD บอลไทย คลิปนี้ผมจะมาสรุปผลฟุตบอลไทยทุกระดับทั้งลีกสูงสุดไทยลีก1ลีกรองไทยลีก2และลีกรากหญ้าไทยลีก3ว่าแต่ละคู่ที่ทำการแข่งขันนั้นเป็นอย่างไรบ้างแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอในคลิปเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ในศึกบอล RevoLeagueCup ในรอบรองชนะเลิศในเกมคู่วันอาทิตย์จะเป็นเกมระหว่างหนองบัวพิช FC พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เกมเริ่ม ดู 90 นาทีจะรู้ผลหรือไม่นะครับ เปิดมาเสาสองไม่มีใครโดนดักอ้าวแล้วเข้าทางอย่างนี้ของทางรัตนากรได้ดีด 1-0 เลยครับโอ้โห ก็หลังดีดไปไม่พ้นอันตรายสองหรือที่มีได้ครับไหลมามันย้อนมีณัฐกร 2-0 เอาแล้วครับบุรีรัมย์ได้ประตูที่ทิ้งห่างแล้วครับ ยาวยาวยังดีโอ้โดนแล้วครับโอ้จังหวะนี้ 3-0 โอ้ณัฐกรมีลุ้นแฮตทริกว่าปรินโอ้โหเปิดยาวมาบัวเคลียร์พักโอกาสที่จะ 4-0 มาแล้วครับโอ้โห โอ้โห
โอ้กดเป็นตุงจริงๆครับ
แล้ว ไม่ลุยเองให้มาที่บัวเคลียร์ 5-0 เลยครับโอ้โห
โอ้แล้วนี่ก็จะ
รีเสกสรรมาแล้วให้ มาลุ้นประตูที่ 6 ของทางบุรีรัมย์ลูกนี้ได้ครับ 6-0 จนได้โอ้โห
โอ้โหแล้วยิงสวยเลยครับ
สัสลักษ์บุรีรัมย์ขึ้นเกมวางแล้วครับมีตัวขยับเป็นบิสโซลี่ตรงนี้ถึงก่อนถึงรัด ก็ 7-0 ครับโอ้โหวิสโซลี่เอาจนได้
ได้สัมผัสเกมทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วด้วยนะครับในปีที่ผ่านมานะครับเสกสรร
แล้วก็จบเกมว่าบุรีรัมย์ก็
เรามาสรุปผลทุกคู่ทุกสนามของศึกบอล RevoLeagueCup ในรอบรองชนะเลิศหลังจากที่แข่งกันครบทุกคู่เป็นที่เรียบร้อยคู่เมื่อวานนี้ลำพูนวอริเออร์เอาชนะราชบุรี FC ไปด้วยสกอร์1-0 และหนองบัวพิช FC นั้นแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด0-7 สำหรับโปรแกรมในนัดชิงชนะเลิศนั้นจะเป็นเกมระหว่างลำพูนวอริเออร์พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยคู่นี้นั้นจะตัดสินกันในวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคมที่สนาม BG Stadium ส่วนเวลาการแข่งขันนั้นเดี๋ยวทางไทยลีกจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง โดยในรายการนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยโดยทีมชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลสูงถึง 5 ล้านบาทและคว้าโควต้าสิทธิ์ในการไปเล่นในศูนย์บอล AFF Shopee Cup ในฤดูกาล 2026 ถึง 2027 ส่วนทีมรองชนะเลิศนั้นจะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทและทุกทีมที่เป็นทีมเยือนตั้งแต่รอบคัดเลือกจนถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั้นจะได้รับเงินการสนับสนุนค่าเดินทางทีมละ 50,000 บาทด้วยกัน ส่วนโปรแกรมในฟุตบอลไทยในสัปดาห์หน้านั้น จะมีการแข่งขันที่น่าสนใจอีก 2 คู่ 2 สนาม เริ่มจากในศึกบอลช้าง FA คัพในรอบชิงชนะเลิศ จะเป็นเกมระหว่าง muangthongunited พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยคู่นี้นั้นจะคิกออฟกันเวลา 18 นาฬิกาที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต แล้วก็โปรแกรมในศึกบอลไทยลีก 2 ในรอบเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศเลกที่ 2 ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญเลย ชิงตั๋วขึ้นชั้นสู่ไทยลีก 1 ก็จะเป็นเกมระหว่างแพร่ยูไนเต็ดพบกับพลังการ FC โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม เวลา 18 นาฬิกาที่ห้วยม้าสเตเดียม มาต่อกันที่ในสู่ฟุตบอลไทยลีก 3 กันบ้าง สัปดาห์นี้เป็นเกมในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม matchday ที่ 5 ในเกมคู่วันอาทิตย์แข่งขันกันทั้งหมด 4 คู่ ไล่ไปตั้งแต่กลุ่ม A กันก่อนเลย แม่โจ้ยูไนเต็ดแพ้ให้กับลพบุรีซิตี้ 0-2 มาที่เกมในกลุ่ม B มี 2 คู่ด้วยกันราศีสไลยูไนเต็ดเอาชนะสโมสรฟุตบอลราชนาวี 1-0 และอีก 1 คู่ขอนแก่น FC แพ้ให้กับสโมสรฟุตบอลกองเรือรบ 0-2 มาที่เกมในกลุ่ม C สงขลา FC เอาชนะสมุทรสาครซิตี้ 2-0 เรามาสรุปตารางคะแนนของศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้าง หลังจากที่ผ่าน matchday ที่ 5 เตะครบทุกคู่ทุกสนามไปแล้ว เรามาไล่เรียงจากกลุ่ม A กันก่อนเลย อันดับที่ 1 เป็นมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพ มี 9 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นลพบุรีซิตี้มี 7 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นแม่โจ้ยูไนเต็ดมี 6 คะแนน และอันดับสุดท้ายของตารางเขลางยูไนเต็ดมี 4 คะแนน โดยในกลุ่มนี้นั้นเขลางยูไนเต็ดหมดสิทธิ์ในการเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีก 3 ทีมมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพลพบุรีซิตี้และก็แม่โจ้ยูไนเต็ดยังมีลุ้นต่อในเกมนัดสุดท้าย มาที่เกมในกลุ่ม B กันบ้าง ราศีสไลยูไนเต็ดนั้นอยู่อันดับที่ 1 มี 11 คะแนน อันดับที่ 2 สโมสรฟุตบอลกองเรือรบมี 8 คะแนน อันดับที่ 3 สโมสรฟุตบอลราชนาวีมี 4 คะแนน และขอนแก่นยูไนเต็ดอันดับสุดท้ายของตารางมี 2 คะแนน ในกลุ่มนี้นั้นราศีสไลยูไนเต็ดการันตีเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนแล้ว หลังจากที่แต้มนั้นนำสโมสรฟุตบอลกองเรือรบ 3 คะแนน แล้วก็ทางฝั่งของราศีใสยูไนเต็ดนั้น Head to Head ชนะสโมสรฟุตบอลกองเรือรบคว้าแชมป์กลุ่มนี้เป็นที่เรียบร้อย ส่วนอีกหนึ่งทีมนั้นสโมสรฟุตบอลกองเรือรบยังพอมีลุ้นในการติดอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุด เพื่อผ่านเข้าไปสู่ในรอบรองชนะเลิศต่อไป ส่วนอันดับที่ 3 ราชนาวี และก็อันดับที่ 4 ขอนแก่น FC นั้นตกรอบเป็นที่เรียบร้อย มาที่เกมในกรุ๊ป C กันบ้าง ตารางคะแนนอันดับที่ 1 นั้นเป็นสงขลา FC มี 13 คะแนน อันดับที่ 2 ปัตตานี FC มี 7 คะแนน อันดับที่ 3 สมุทรสาครซิตี้มี 6 คะแนน และอันดับที่ 4 ธนบุรียูไนเต็ดมี 3 คะแนน สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะสงขลา FC การันตีเข้าไปสู่ในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และการันตีแชมป์กลุ่มนี้เป็นที่เรียบร้อยด้วย ส่วนทางฝั่งของปัตตานี FC นั้นต้องชนะในเกมนัดหน้าเพื่อที่จะลุ้นติดอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุด โดยจะต้องให้สโมสรฟุตบอลกองเรือรบที่เป็นทีมในกรุ๊ป B นั้นพลาดท่าด้วย ปัตตานี FC ชนะถึงจะมีโอกาสในการลุ้นอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุดต่อไป อันดับที่ 3 สมุทรสาครซิตี้และธนบุรียูไนเต็ดในกลุ่มนี้นั้นตกรอบเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้เรามาดูโปรแกรมในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม matchday สุดท้าย ยังต้องการอีก 2 ทีมเข้าไปสู่ในรอบรองชนะเลิศ เพื่อหาทีมขึ้นชั้นสู่ไทยลีก 2 โดย matchday สุดท้ายนี้นั้นจะเตะพร้อมกันในวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม โดยเริ่มจากโปรแกรมในกลุ่ม A กันก่อน มีการแข่งขัน 2 คู่แม่โจ้ยูไนเต็ดพบกับเขลางยูไนเต็ดจะแข่งขันกันเวลา 17 นาฬิกา แล้วก็อีกคู่หนึ่งลพบุรีซิตี้พบกับมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพ จะแข่งขันกันเวลา 17 นาฬิกาเช่นเดียวกัน มาที่ในกลุ่ม B ราศีไศลยูไนเต็ดพบกับขอนแก่น FC คิกออฟเวลา 17 นาฬิกา แล้วก็แข่งขันอีกคู่หนึ่งสโมสรฟุตบอลราชนาวี พบกับสโมสรฟุตบอลกองเรือรบ จะแข่งขันกันในเวลา 17 นาฬิกาเช่นเดียวกัน เรามาที่โปรแกรมในกลุ่ม C สงขลา FC พบกับปัตตานี FC จะแข่งขันกันเวลา 17 นาฬิกา แล้วก็อีกคู่หนึ่งสมุทรสาครซิตี้พบกับธนบุรียูไนเต็ดจะคิกออฟเวลา 17 นาฬิกาเช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ประจำค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมท้ายนี้ฝากเพื่อนๆสนับสนุนฟุตบอลไทย สมัครแพ็กเกจดูฟุตบอลไทย เริ่มต้นเพียงแค่ 149 บาทต่อเดือน พิเศษสำหรับลูกค้าทรูและ dtac สามารถเข้าไปสมัครได้ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับผม รักบอลไทยเชียร์บอลไทยสนับสนุนช่องทางถูกลิขสิทธิ์กัน เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ